พี่น้อง เที่ยงนี้มาฟังประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก 4 ตุลาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของมื้อนี้ถึง 6 นาฬิกาของมื้ออื่น พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี ระยอง จันทบุรี ตราด ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง บริเวณอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ สระบุรี ลพบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ ภูเก็ต ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในมื้อนี้ถึงมื้ออื่น 4 ตุลาคม ถึง 5 ตุลาคม 2566 อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ